ปัจจัยเสี่ยงภาวะก่อนเบาหวานคืออะไร คำตอบอยู่ในคลิปนี้ละค่ะ ปัจจัยเสี่ยงภาวะก่อนเบาหวาน คือภาวะที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ แต่ยังไม่สูงพอที่จะจัดเป็นเบาหวานชนิดที่สอง ปัจจัยเสี่ยง ภาวะก่อนเบาหวานมีปัจจัยเสี่ยงเช่นเดียวกับภาวะดื้ออินซูลิน นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอีกเช่น หนึ่ง มีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี สอง รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำ สาม มีประวัติเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ระหว่างตั้งครรภ์หรือคลอดบุตรที่มีน้ำหนักเรียกว่ามากกว่า สี่ กิโลกรัม ภาวะดื้ออินซูลินและภาวะก่อนเป็นเบาหวานเป็นสัญญาณเตือนถึงความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สอง เอ้า แต่พี่ปามีข่าวดีนะคะ การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต สามารถป้องกันหรือชะลอการลุกลามของโรคเบาหวานได้ รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพและมีใยอาหารสูง อย่าลืมออกกำลังกายในระดับปานกลางอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ และที่สำคัญต้องควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน อย่าเครียดเกินไปค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ไม่อยากเป็นโรคเบาหวาน อย่าลืมดูแลตัวเอง เชื่อพี่ปลานะคะ